ลูกค้าโดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการทำ การพื้นฐานของการทำตลาดออนไลน์นะคะครูพยายามเอาในส่วนที่มันน่าจะเข้าใจง่ายๆนะคะ เอามาเล่าให้ฟังว่าเขาทำกันยังไงบ้างเนาะ นะคะ เขาบอกว่าผู้ประกอบการนะคะที่ประสบผลสำเร็จ เรามีความสามารถและความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้าเกษตรมากๆเลยนะคะ แต่เราไม่มีทักษะเกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ถามว่า สินค้าของเราจะไปหาลูกค้าเราได้ไหม น้อยมากนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันขายออฟไลน์อย่างเดียวแทบจะไม่ได้กำไร ต้นทุนก็สูงด้วย ไหนจะค่านั่นค่านี่ค่าเช่าพื้นที่ค่าออกบูธค่าหน้าร้านถูกไหมคะ เวลาเราไปออกสินค้าออกบูธเกี่ยวกับพวกสินค้าเกษตร เราก็ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่อีกนะคะ ดังนั้นการทำ digital marketing เนี่ยมันทำให้ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการขนส่ง หรือการติดต่อกับลูกค้าแค่นั้นเองนะคะ ต้นทุนมันก็ถูกกว่า ถ้าเรารู้เกี่ยวกับพวกนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นการสร้างโอกาสนะคะ สร้างช่องทางในการขาย สร้างเพิ่มก็ได้เพิ่มรายได้ให้กับเรานะคะ ทักษะตัวนี้ก็เลยก้าวเข้ามากลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในปัจจุบันค่อนข้างมาก เกือบทุกอาชีพเลย หันมาทำ digital marketing หมดเลย แม้กระทั่งอาชีพของการสอนนะคะ สอนทำเพจ สอนคลิปวิดีโอ สอนถ่ายรูป สอนตัดต่อรูป สารพัดการสอนก็สอนออนไลน์หมดเลยนะคะ ณ ปัจจุบัน ดังนั้นทักษะการทำตลาดออนไลน์เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมันเหมือนกับว่าจำเป็นที่จะต้องมีมากๆเลยนะคะในยุคปัจจุบัน แต่เราจะทำยังไงว่าให้ลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักเรากลายเป็นลูกค้าที่ซื้อเราตลอดนะคะ มันมีวิธีการอยู่ทั้งหมด 6 อันนะคะ อันนี้ 6 ขั้นตอนเนี้ยมันเป็นการสรุปมาเฉยๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ต้องทำให้เขารับรู้ก่อนว่าเรามีตัวตนอยู่ เราอยู่ที่ไหน นะคะ เราคือใคร นั่นคือการสร้างการรับรู้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีทีละอันนะ นะคะ อันแรกต้องสร้างการรับรู้ก่อน รับรู้ในแบรนด์ ในตาสินค้าของเรานี่แหละ ในโลโก้ของเรานี่แหละ ทำยังไงให้เขาจำเราได้นะคะ ทำยังไงให้เขารู้ว่าเราคือใคร เรากำลังทำอะไร เราอยู่ที่ไหน มาหาเราได้ยังไงบ้างนะคะ อันนั้นคือสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญของการสร้างการรับรู้ก็คือต้องทำให้เขาเห็นเรา ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าที่คาดว่าจะซื้อเราเนี่ยเห็นเรานะคะ อาจจะผ่านตัวหนังสือ ผ่านรูปภาพ ผ่านวิดีโอ ผ่านทุกช่องทาง แต่ทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยเห็นเราก่อน เห็นว่าเรามีตัวตนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นศัพท์การตลาดนิดนึงเนาะมันมีหลากหลายการช่องทางนะคะที่จะทำให้คนเนี่ย มาหาเรานะคะอันแรกเลยคือการทำพวก นี่ค่ะ Search Engine คือ ค้นยังไงให้เจอเรา นะคะตั้งคำค้นยังไงให้เจอเราไอ้ตัวที่ ใส่การตั้งคำค้นเนี่ยคือการตั้งชื่อเว็บไซต์การตั้ง URL เว็บไซต์หรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อไฟล์รูปภาพนะคะภาพเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสกุลไฟล์มันจะเป็น .jpg แต่ถ้าเราตั้งชื่อรูปภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปบนหน้า Google หรืออีเมลก็แล้วแต่และตั้งค่าเป็นสาธารณะอย่างเช่นเป็นภาพผักออร์แกนิกผักสดๆอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าพอ search คำนี้ขึ้นไปเนี่ยรูปของเราก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่ เว็บไซต์ของเรา นะคะมันสามารถทำได้แม้กระทั่งการตั้งชื่อรูปภาพค้นไปก็เจอก็มีนะคะดังนั้นเวลาเราจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่จะถูกเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราพยายามใช้คำที่คาดว่าค้นปุ๊บเจอปั๊บนะคะ การใช้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะทั้ง Facebook Line YouTube Instagram นะคะ Instagram เดี๋ยวนี้ก็คนขายสินค้าเกษตรเยอะมากเพราะว่า Instagram ส่วนใหญ่แล้วเป็นแอปสำหรับลงรูปเนาะเวลาคนเราจะหาเขาเรียกอะไรค้นหารูปก็จะไปหาใน Instagram เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเราอยากโชว์รูปเราก็ไปลง Instagram ไว้เยอะๆเป็นเขาเรียกอะไรเป็น story ของเรา นะคะให้มันเหมือนเป็นแหล่งเก็บรูปภาพของเรานะคะพอลูกค้าเลื่อนมาหาเยอะๆมากๆเข้ามันก็จะพบเองนะคะ หรือการทำพวก email marketing นะคะ ก็คือการส่งข้อมูลผ่านอีเมลโดยเฉพาะคนที่คาดว่าจะซื้อสินค้าพวกเกษตรที่มันมีคุณภาพจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีการศึกษาจริงไหม ส่วนใหญ่แล้วคนที่ซื้อของที่ไม่มีสารพิษพวกออร์แกนิกต่างๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนที่เขาเรียกอะไรตั้งแต่กลางระดับกลางขึ้นไปมีการศึกษาหมดเพราะเขาเลือกกินอะไรที่มันไม่มีสารเคมีแต่การที่ถ้าเราจะไปขายให้ชาวบ้านปุ๊บเนี่ยของเราแพงๆเพราะมันเป็นออร์แกนิกไปขายให้ชาวบ้านชาวบ้านซื้อไหมคะ ซื้อน้อยมากถูกไหมคะอันนี้คือ ลักษณะของการที่เราต้องแบ่งกลุ่มลูกค้าของเราให้ได้นะคะดังนั้นคนที่เขามีการศึกษาหมายถึงว่า มีการศึกษาในการเลือกซื้อสินค้าของเราเนี่ยเขาจะใช้อีเมลในการติดต่อค่อนข้างเยอะดังนั้นการใช้ email marketing มันก็เลยมักจะทำควบคู่กับไอ้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆคือเรารู้แล้วแหละอย่างเช่น Facebook เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าใครเข้ามาดูเพจเราบ้างนะคะแล้วบางทีเนี่ยเราสามารถทำให้เขาเนี่ยกรอกข้อมูล ในระหว่างที่เข้ามาดูเพจหรือว่าเข้ามาใช้บริการเราได้ด้วยเมื่อเรามีข้อมูลตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะส่งข้อมูล พวก ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับตัวสินค้าของเราเนี่ยผ่าน email marketing ไปให้กลุ่มลูกค้าของเราได้เลยนะคะมันพัฒนาถึงขั้นนั้นเลยระหว่าง Facebook กับอีเมลมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วด้วยนะคะ การทำตลาดแบบปากต่อปากอันนี้เป็นการทำแบบง่ายมากนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนเขาไม่พูดไม่อะไรกันใช่ไหมคะแต่คนที่เขามีความสนิทหรือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันบริษัทเดียวกันนะคะเขาจะเวลาเขาซื้อของเขาจะมีการเมาส์กันอยู่ตลอดนะคะการสื่อสารผ่านพวกเว็บบอร์ดต่างๆนะคะ กับอีกอันนึงนะคะทำให้เขารับรู้กับเราด้วยการที่เราเนี่ยไปหาเขา นะคะเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการดึงดูดให้ลูกค้ามาหาเราแต่อันนี้เป็นการที่ทำยังไงให้เราเนี่ยไปหาเขา นะคะอันแรกคือการทำโฆษณาผ่าน Facebook นะคะเหมือนที่ครูพูดให้ฟังว่าเป็นการยิง ad ผ่าน Facebook คือยิงเสร็จปุ๊บยิงโพสต์นี้แหละลูกค้าต้องเห็นโพสต์นี้ของเรานะคะไปหาเขานะคะการทำพวก LINE Broadcast ต่างๆ Google Text นะคะการตั้งชื่อรูปภาพชื่อข้อความบน Google ให้มันกลายเป็นคำค้นหา ยอดนิยมนะคะแล้วก็การทำ ก็เรียกวิดีโอ YouTube ที่มันเป็น โฆษณานะคะ เหมือนกับว่าเราไปฝากโฆษณาอาจจะเป็นการฝากโฆษณาผ่านทางวิดีโอของพวกที่เขามีชื่อเสียงทางด้านเกษตรนะคะและก็ทำพวกโฆษณาผ่าน Instagram นะคะสังเกตดูว่าถ้าแบบที่2เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโฆษณาหมดเลยนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเห็นเราได้มากที่สุดได้ในทุกๆช่องทางสมมติเปิด Facebook มาเจอเราอีกแล้วไปเปิด LINE ก็เจอเราอีกแล้วนะคะไปหาดู YouTube ก็เจอเราอีกไปดู Instagram ก็เจอเราอีก ร้อยทั้งร้อยน่าจะต้องซื้อแล้วบ้างแล้วแหละเจอทุกช่องทางขนาดนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะคือการทำให้เราเนี่ยกลายเป็นจุดค้นพบนะคะจุดแรกนะคะเหมือนเวลาพิมพ์คำว่าออร์แกนิกไปปุ๊บเราต้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะคือขึ้นมาเป็นเว็บไซต์อันแรกหรือขึ้นมาเป็นชื่อเพจชื่อแรกเลยอันนี้จะคือเกี่ยวกับพวก การใช้ keyword ต่างๆนะคะการใช้คำนะคะเหมือนที่ครูบอกว่าแม้กระทั่งเราจะลงรูปภาพบนโลกโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์เนี้ยการใช้คำในการที่ตั้งชื่อรูปภาพก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถค้นหาเราเจอนะคะดังนั้นการใช้ keyword ค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับการที่จะทำให้เขาค้นพบเรา ลองดูว่าถ้าเขาจะซื้อสินค้าของเราเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรดีเขาคงไม่พิมพ์ชื่อเป็นประโยคยาวๆเพื่อหาแบรนด์แน่นอนให้ใช้เป็นคำสั้นๆเหมือนเวลาเราค้นหาใน Google นะคะจะหาร้านเนี้ยจะใช้คำว่าอะไร ถอยหลัง ตัวที่3นะคะคือการพิจารณาตัวนี้เนี่ยเป็นการสร้างเนื้อหาประเภทพวกว่า how to นะคะทำไมต้องซื้อซื้อยังไง นะคะทำไมเขาเรียกอะไรทำไมเราต้องซื้อของคนคนนี้เท่านั้นนะ นะคะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเราเนี่ยว่าสินค้าของเราเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาตรงไหนบ้างกินแล้วไม่มีโรคแน่นอนนะคะลดแก้ปัญก็ ลดต้นสาเหตุของการเป็นโรคนั้นโรคนี้นะคะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่มันเป็นออร์แกนิกเนี่ยถูกไหมคะไม่มีสารเคมีนะคะไม่ต้องกังวลเลยบริอาจสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะเหมือนเวลาอย่างเช่นถ้าเป็นคนเขาเรียกอะไร ตั้งแต่วัยกลางคนจนถึงผู้สูงอายุเวลาเขาหาสินค้าพวกที่มันเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพจริงๆเขาก็จะหาสินค้าที่มันสามารถตอบโจทย์ การป้องกันโรคเป็นส่วนหนึ่งถูกไหมคะเพราะว่าคนช่วงนี้เนี่ยโรคเริ่มมาแล้วเริ่มถามหาสารพัดโรครุมเร้าตั้งแต่วัยกลางคนขึ้นไปโดยเฉพาะผู้บริโภคที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงคือเขาไม่ได้มีอาหารไม่สามารถที่จะคัดสรรอาหารได้ขนาดนั้นนะคะดังนั้นสินค้าของเราเนี่ยมันต้องตอบโจทย์เขาบ้างล่ะ นะคะ ตัวที่3นะคะการทำพวก conversation ให้เป็นการเปลี่ยนให้เป็นลูกค้านะคะซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเรานะคะอาจจะใช้วิธีการ รีวิวนะคะรีวิวนี้ใช้เยอะมากอย่างเช่นเราต้องการทำของเราเนี่ยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะดังนั้นการที่จะทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้รูปภาพต้องมารีวิวต้องเกิดถูกไหมคะภาพต้องสวยถ่ายตรงไหนก็เจอแต่ที่สวยๆอันนั้นทำให้คนอยากมาแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าบางที่ที่เราไปเราเห็นภาพโหสวยมากเลยแต่ไปบางทีปุ๊บไปถึงต้องอย่าให้เขาผิดหวังด้วยนะคะเพราะการทำให้ลูกค้าผิดหวังนั่นหมายถึงการรีวิวในทางลบเกิดขึ้นแน่นอนอย่าไปนะคนอื่นอย่าไปนะอะไรอย่างนี้นะคะ และบางที่นะคะไปปุ๊บแล้วมันสวยจริงๆมันได้สิ่งที่ลูกค้าเขาเรียกเกินความคาดหวังสวยกว่ารูปภาพอัน